สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแอลลี่ซ้อมว่ายน้ำนะคะ อาทิตย์ที่แล้วแอลลี่ว่ายน้ำชนะ ในรุ่นอายุ 12 ปีด้วยท่ากรรเชียงค่ะ อาทิตย์หน้าต้องไปแข่งกับโรงเรียนอื่นอีกค่ะ อาทิตย์นี้เราก็เลยต้องพาแอลลี่มาซ้อมว่ายน้ำทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
Hi Tyler เรากำลังเดินไปที่สระว่ายน้ำใช่ไหมคะคุณไทเลอร์ ไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นน่ะ มีคนตามมาช่วยด้วย เยอะๆๆ โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของสระว่ายน้ำนะคะ ด้านหน้าของสระว่ายน้ำก็จะเป็นสวนสาธารณะค่ะ สุดทางด้านนู้นนะคะ ด้านหน้าเราทางนั้น ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ สวนสาธารณะของที่นี่เกือบทุกที่ค่ะ จะมีห้องน้ำไว้บริการ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ฟรีค่ะ
ใครจะทำ โอเคพ่อทำ cartwheel สิ
I have my balloons.
<laughs>
Most people seem to be leaving for the day.
Good. มัดด้วยพ่อ พ่อมัดด้วย มัดให้มันแน่นๆด้วย ว้าวพี่อุ้ย อยู่ได้นานมาก โอเค your turn Dad. หัวเราะทำไมพี่ กางเกงเธอ ยัดในด้วย คุณพ่อยัดในกางเกงด้วย ไปก่อนที่ร้านไอ้ที่มันจะปิด เก่งมากพี่ มาจ่ายตังค์ตรงนี้ค่ะ กลิ่นคลอรีนแรงมาก คนเยอะมากค่ะ เด็ก
สี่เลนขวาสุดนั้นจะเอาไว้ให้เด็กที่มาเรียนว่ายน้ำนะคะ ส่วนฝั่งนี้ให้คนเล่นตามปกติค่ะ ตอนนี้เอลลี่ก็กำลังซ้อมว่ายน้ำอยู่นะคะ โดยมีคุณพ่อกำลังว่ายน้ำตามอยู่ค่ะ ส่วนไทเลอร์นั้นก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานคนเดียวค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
พี่ว่ายน้ำเก่งมากค่ะ บ๊ายบาย <laughs> มาโดนขังช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
It's okay.
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะ หลังจากนี้ เด็กๆบอกว่าอยากกินแมคโดนัลล์ค่ะ
สวนสาธารณะก็จะมีบับลิงนะคะ ให้เรา ดื่มน้ำได้ค่ะ ในช่วงสปริงหรือฤดูใบไม้ผลินะคะ ของทุกๆปี เทศบาลเขาก็จะจัดหนังกลางแปลงค่ะ ให้ทุกคนได้มาดูฟรีนะคะ แล้วก็จะมีพวกสายไหม พวกฟู้ดทรัคค่ะ มาไว้บริการ ให้คนที่มาดูหนังกลางแปลงนะคะ ทาน
I always like to press it because it just is satisfying.
โอเคไหมพี่เหนื่อยไหมคะ
I'm hungry.
โอเค อยากกินอะไรคะ
Everything.
ขนม จะไปซื้ออะไรเขาจะกินอะไรนะ
McDonald's?
แมคโดนัลด์ชีสเค้กชีสเค้กชีสเบอร์เกอร์เหรอ
Yeah.
Yeah. Oreo McFlurry?
จริงเหรอ
I don't know, but it looks good. Cause yeah.
มาไหม
ร้อนมาก1 ทุ่มกว่าแล้วยังร้อนอยู่เลยค่ะ วันนี้ 39 องศา ร้อนมากๆ ฉันเอา raspberry frozen coke ค่ะ
Me too. <gasps> Oreo McFlurry?
Yeah, Oreo.
Actually,
Can I get a three large frozen Cokes?
Three large
Two raspberry.
What? Two large frozen raspberries.
Yep.
Double.
Two boxes of cookies.
Two double cheeseburger.
We
Two packs of cookies.
Yep.
don't need
Yeah.
One double cheeseburger
Cheese.
Yeah.
and quarter pounder.
อ้าวไม่สองเหรอ
Anything else?
Huh?
Two.
One double cheeseburger, one quarter pounder.
Oh, really? Okay.
Sorry, is that everything?
Yep.
No worries, Jeffy.
Yay, Cox Dad. Yay, thank you, Dad.
Will we get three
Got the burgers.
เบอร์เกอร์ไม่เป็นเบอร์เกอร์เหรอ โอเคเก็บไว้
Thank you.
Is that okay if I have one?
เนี่ยเหรอกินที่บ้านได้ ค่ะ
Oh, okay.
Done.
One,
ฉันอยากไปใกล้ๆเพราะมันเย็น
ไม่ชอบไม่ความหนาวอยู่
เนาะเอาเสื้อไหมคะ baby?
Thank you.
Thank you.
ว้าวโอเค
You alright?
ได้แล้ว frozen coke ออกไหมเนี่ยฉันจะเอาตอนนี้ไหมครับ
Yes, please.
Give.
โอเค
Yeah.
Thank you.
Give.
เจฟฟี่เจฟอุ้ยไม่อันนี้ไม่ต้องเอาไปเพราะมันเลอะเจฟฟี่
Top, top.
พ่อเธอจะเอาตอนนี้ไหมคะ
Yeah, I'm special. I got a different one. <laughs> I'm joking.
นี่ของเธอค่ะทำถนน